สวัสดีครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเหรียญปก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ รุ่นไตรมาสปีหนึ่งแปดอ่ะองค์นี้เป็นโคดอินะครับ แล้วก็เป็นอุสั้นเนี่ยครับ ตรงปลายอุนี้จะสั้นเห็นไหมครับอ่าต่อโคดอิตรงนี้ อ่าพี่ๆสังเกตด้านหน้าเห็นไหมครับ เหรียญดูง่ายนะครับ ปั๊มกระแสทั้งเหรียญนะครับ อ่า เป็นทุกเหรียญนะ ด้านหลังเห็นเหมือนกันครับนี่ เห็นไหมครับ กระแสการปั๊มทั้งเหรียญ อ่า นะครับ แล้วตัวตัดนะครับ ตัดขาดเลยนะครับนี่ และพี่ๆสังเกตช่วงจะประมาณนี้นะ มาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับพระจะตัดขาดเป็นเส้นๆ เป็นร่อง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 เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยดูกันเลยนะครับ อ่า ดูโค้ดก่อน เห็นไหมครับจำโค้ดแม่นๆนะ เห็นไหมครับนี่ดูวิธีการปั๊มนะ เห็นไหมครับ กระแสเหรียญ นี่ครับ ดูง่ายมากๆนะครับ กระแสเหรียญนะครับ กระแสเหรียญสำคัญเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อุสั้น อ่า โอเคนะ นี่จำหน้าให้แม่นนะครับ นี่ อ่า โอเคครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ กระแสการปั๊ม อ่ะ โอเคนะ ตัวตัดนะครับ เห็นไหมครับ ตัดขาดเลย อ่าครับ เริ่มจากตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า เป็นร่องมาตลอดนะครับ ตัดขาดเป็นร่อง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 มา อ่า โอเคนะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ตัดขาดทั่วไป ตัดขาดเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ จำหน้า จำโค้ดนะครับ แล้วก็จำตัวตัดมันแม่นนะครับ อ่า ฝากกดติดตาม ฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ